สวัสดีครับลายสาระนะฮะสาระน้อยๆโม้เยอะๆนะครับวันนี้ก็เนาะดูปุ๊บ ก็รู้ปั๊บนะฮะว่าเป็น ของอะไรที่ไหนนะฮะชัดไหม นี่กล้องชัดไหม นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเปิดแฟลชได้เนี่ย ไม่ได้ไม่ดี แสงไม่พอ นะครับแสงไม่พอหาแสงก่อน แสงพอหรือยัง นะฮะนี่แสงพอแล้วเนาะน่าจะพอได้ชัดได้ประมาณนึง นะครับ อ่ะโอเค ประมาณนี้ ลมแรงมากเลยนะฮะ โอเคนะครับอันนี้เขาเรียกว่าพระผงปากน้ำรุ่น7นะครับรุ่น7บรรจุ เจดีย์พุทธมณฑล7มันจะมีเลข7ด้านล่างเขาเรียกว่ารุ่น7นะครับพระผงรุ่นนี้นะฮะเป็นรุ่นบรรจุในเจดีย์ มหาวิหารหินอ่อนประดิษฐานพระไตรปิฎกเป็นรุ่นที่7ของวัดปากน้ำภาษีเจริญ นะฮะ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำเนี่ยหรือพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีเนี่ยนะฮะ จะสร้างรุ่นแรกปี2493ได้รับความนิยมมากเขาบอกที่ทันหลวงปู่สดเนี่ยเขาบอกทันเขา ทันอยู่3รุ่นนะรุ่น1รุ่น2รุ่น3รุ่น4ไม่ทัน ประมาณนั้นแต่ก็ได้รับนิยมได้รับความนิยมแบบ อย่างต่อเนื่องเพราะว่าเป็นพระที่มีประสบการณ์มากนะครับ พระรุ่นนี้นะฮะได้พิมพ์เป็นปฐมฤกษ์นะฮะเมื่อวันที่3กุมภาพันธ์ปี35นะหมายถึงว่าปีการจัดสร้างนะฮะ ประมาณปี35ราวๆปีไม่ใช่ราวๆปี35 3กุมภาพันธ์3กุมภาพันธ์ปี2535นะครับผสมผงพระรุ่น พระผงปากน้ำเนี่ยนะฮะผสมรุ่นตั้งแต่รุ่น1จนถึงรุ่น6นะครับผสมรุ่น1จนถึงรุ่น6นะครับสร้างเพื่อบรรจุไว้ในเจดีย์ส่วนหนึ่งแล้วก็เพื่อแจก เป็นของขวัญแก่ผู้บริจาคทรัพย์สร้างหอสมุดแห่งพระพุทธศาสนาณพุทธมณฑล ก็คือบรรจุในเจดีย์ส่วนหนึ่ง นะครับแล้วก็แจกแก่ผู้บริจาคทรัพย์เนี่ยนะสร้างหอสมุดแห่งพระพุทธศาสนาเนี่ยณพุทธมณฑลเนี่ยอีกส่วนหนึ่งนะครับผู้ที่รับพระไปแล้วเวลา เขาบอกว่าเวลาจะเดินทางไปสถานที่ใดให้นำพระติดตัวตลอดเวลานะฮะและอาราธนาขอพรให้คุ้มครองป้องกันพยันตราย จะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้จากองค์พระ ก็ขอได้ไม่ใช่ <laughs> ก็ให้ ก็ขอนะก็ขอได้จากองค์พระ นะครับโดยนะทำ ตามที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดปากน้ำเนี่ยท่านสอนให้เพ่งองค์พระให้ติดตาเพ่งองค์พระให้ติดตาก็หมายความว่านะครับเราก็ต้อง เขาเรียกอะไรต้องจดจำอย่างนี้ไหมต้องเพ่งหมายถึงว่าต้องมีสมาธิต้องแบบว่าระลึกถึงองค์พระเนี่ยพระผงปากน้ำเนี่ย ให้ติดตาหมายถึงหมายความว่ายังไงความเข้าใจผมนะความเข้าใจผมว่า ความเข้าใจผมเนี่ยคือหลับตาก็เห็นลืมตาก็เห็นหลับตานึกในใจภาวนาอะไรตลอดก็จะเห็นแต่องค์พระผงปากน้ำอะไรแบบนี้หรือเปล่านะผมเข้าใจถูกหรือเปล่านะ ก็ท่านสอนว่าให้เพ่งพระให้ติดตานะความเข้าใจผมนะคือว่าให้ระลึกถึงพระองค์พระนั่นแหละ นะครับแล้วก็หลับตาน้อมองค์พระไปตั้งไว้ที่ศูนย์กลาง กายฐานที่7พร้อมกับภาวนาสัมมาอรหังอยู่ตลอดเวลาท่านจะได้รับความศักดิ์สิทธิ์จากองค์พระ นะครับก็คือคำภาวนาเนี่ยนะหรือคำอาราธนาหรือคำภาวนาให้ภาวนาว่า สัมมาอรหังสัมมาอรหังนะครับนี่เนาะน่าจะเป็นคาถาด้านหลังเนาะสัมมาคาระสัมมา อะไรนะ สัมมา สัมมาอรหังสัมมาอรหังนะครับผมนี่เลข7นะครับเลข7ก็ประมาณนี้นะครับผม ปึ๊บส่วนองค์พระก็จะประมาณนี้อ้าวรู้ได้ยังไงใช่ไหมฮะ รู้ได้ยังไงก็ผมได้มาพร้อมใบฝอย <laughs> ได้มาพร้อมใบฝอยเดิมจากวัดเลยนะครับนี่ถ้าไม่มีใบฝอยนี่ก็แบบไม่ค่อยมั่นใจเนาะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะฮะนี่ได้มาพร้อมใบฝอยเดิม นะครับแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะ สมาธิฐานที่7ฐานที่7ก็ให้เขาเรียกอะไรนะ ให้ตั้งองค์พระไว้ศูนย์กลาง กายฐานที่7จะมีฐานที่1ตรงไหนอ่ะ ฐานที่1ปากช่องจมูก หญิงชายซ้ายขวานะครับในการภาวนาอะไรสักอย่างนี่เนาะ ในการวางจิตหรือเปล่าในการทำสมาธิหรือเปล่านะฐานที่2เพลาตา หญิงชายซ้ายขวา3ก็คือจอมประสาท นะครับ4ช่องเพดาน5ช่องลำคอ นะฮะ6ศูนย์กลางกายตรงสะดือนะครับ7ยกจากฐานที่6ขึ้นสูง2นิ้ว นะครับเขาก็มีสูตรอยู่นะแสดงที่ตั้งของดวงนิมิตจากฐานที่1ถึงฐานที่7นะครับผมก็ มันต้องสำหรับคนที่แบบว่าเคยไปฝึกกรรมฐานฝึกการภาวนา ไอ้สายวัดปากน้ำเขาเนาะผมก็ไม่เข้าใจยังไม่ทราบในเรื่องการปฏิบัติการทำสมาธิสักเท่าไหร่ เอาเป็นว่าประมาณนั้นให้แบบว่าระลึกถึงใช่ไหม แล้วก็ตั้งองค์พระไว้ศูนย์กลาง กายฐานที่7นะครับหมายถึงว่าต้องกำไว้แล้วก็ภาวนาสัมมาอรหังไว้ตรงแบบเลยสะดือมาประมาณ2นิ้วหรือเปล่า อันนี้ผมเข้าใจถูกหรือเปล่า ฐานที่7นะครับนี่ นะครับผมเข้าใจถูกหรือเปล่านะครับเพราะผมก็ไม่ได้ปฏิบัตินะผมก็ไม่ค่อยได้แขวนด้วย นะฮะ <laughs> นะครับก็ใครแต่ว่าเป็นพระที่มีประสบการณ์ดีนะครับรุ่น1รุ่น2รุ่น3รุ่น4แต่รุ่น5รุ่น6ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงยังไม่เคยเห็นแต่เห็นแต่รุ่น4รุ่น4เขาก็นิยมเหมือนกัน รุ่น4อันนี้เป็นรุ่น4แต่เป็นรุ่น4ปลอมนะเขาบอกมีพอสำเภาเนี่ยมีพอกับไม่มีพอแต่ว่าเขาไม่ต้องเน้นว่ามีพอหรือไม่มีพอนะแต่ว่า อาจจะมีพอหรือไม่มีพอแต่ยันส่วนมากก็ไม่รู้ว่าเขานิยมยังไงแต่อย่างเงี้ยนะเกนะครับเนี่ยแสดงว่าได้รับความนิยมมากราคาก็ค่อนข้างมีราคาเหมือนกันนะครับไม่งั้นไม่ทำเกออกมานะอย่างเงี้ยเกนะครับผมแต่อย่างเงี้ย ผมว่าแท้อยู่หรอกเห็นไหมฮะ นี่ความชัดเจนความละเมียดละไมนะครับนี่ นะครับแท้อยู่ล็อกนี่พระผงวัดปากน้ำผสมรุ่นหนึ่งจนถึง รุ่นที่6นะครับมีการผสมมวลสารให้นะครับก็ถือว่า เราหาแบบรุ่นอื่นไม่ได้แล้วก็รุ่นนี้ก็ น่าจะ ใช้ได้ เหมือนกัน นะครับใช้ได้ใครที่มีความศรัทธาเนาะ นะครับ ส่วนพุทธคุณนี่ก็ครบเครื่องนะเขาบอกว่าพระผงวัดปากน้ำเนี่ยเขาแบบแขวนเดี่ยวได้เลยนะครับพระผงวัดปากน้ำเนี่ย เขาบอกสามารถแขวนเดี่ยวได้เลยนะ <laughs> แต่ว่าก็บอกถ้าอยากให้ชัวร์ก็รุ่น1จนถึงรุ่น3เนี่ยทันที่ทันหลวงพ่อนะแต่รุ่น4รุ่น5รุ่น6อะไรรุ่น7ไม่ทันนะฮะ ประมาณนั้นนะครับ ราคานี่ก็อยู่ที่แล้วแต่มือขายนะแล้วแต่มือขายแล้วแต่หน้าเสือมั้งราคาหลักสิบหลักร้อยนะครับแต่ว่า ถ้าขึ้นคนที่มีชื่อเสียงหน่อยมีเครดิตดีหน่อยก็500บวกลบนะครับ500บวกลบอาจจะบวก 200-300 อาจจะลบอีก 200-300 ซื้อกัน100-200 อะไรอย่างเงี้ย นะอยู่ที่หลักร้อยกลางๆก็แล้วกัน เนาะนะครับผมก็ไม่ได้ทำการซื้อขายก็เดาๆเอาไปดูใน ที่เขาประมูลขายที่เขาในอะไรขายก็ราวๆหลักร้อยนะครับผม 200-300 ไม่เกินเนี่ย นะครับผม ก็พุทธคุณเขาบอก เด่นมากในเรื่องเมตตามหานิยมมหาลาภก็ถือว่าแคล้วคลาดคงกระพันก็ถือว่าครบเครื่องก็ถือว่าเป็นพระเขาบอกว่าเป็นพระที่แขวนเดี่ยวได้นะครับถ้ามีพระ วัดปากน้ำเนี่ยนะฮะพูดกันจนติดปากว่านะถ้าใครมีพระวัดปากน้ำเนี่ยนะฮะ พูดกันจนติดปากว่าถ้ามีพระวัดปากน้ำอยู่กับตัวแล้ว ในน้ำไม่ตายบนบกไม่ตายกลางอากาศไม่ตายนะครับลาภผลไม่ขาดมือ นะครับแล้วก็มีค่าเท่ากับสมบัติพันล้าน นะครับหากมุ่งหวังสิ่งใดก็ให้อธิษฐาน เถิด จักเกิดสำลิดผลทุกประการนะครับผมก็ถือว่าเป็นพระที่ครบเครื่อง นะครับพุทธคุณครบเครื่องแต่ว่าเนื่องด้วยเป็นแบบว่า เป็นรุ่นสุดท้ายเนาะไม่ใช่รุ่นที่7เนาะเป็นรุ่นแบบท้ายๆหน่อย นะครับก็ ก็เรียกยังไง นะครับ ก็รุ่น คนก็แล้วแต่เนาะเพราะว่าเราหาไม่ได้ไงถ้าไปหารุ่น 1 รุ่น 2 รุ่น 3 นี่แพงใช่ไหมฮะรุ่น 1 รุ่น 2 รุ่น 3 เนี่ยแพงแน่นอนนะครับก็ อย่างรุ่น 1 ก็ว่ากันหลายแสนสวยๆก็มีเป็นล้านนะครับรุ่น 2 ก็ไม่ต้องห่วงหลายหมื่นหลายแสนเหมือนกันรุ่น 3 ก็หลายหมื่นนะครับรุ่น 4 ก็ 2-3 พันนะรุ่น 5 รุ่น 6 ก็ไม่รู้ว่ายังไง นะครับแต่รุ่น 7 ก็ 200-300 400 500 500 บวกลบนะครับก็จะประมาณนั้นเนาะนะส่วนของเก้มือยังผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันเลยแต่อันเนี้ยลองลงกล้องหน่อยสิ นะฮะนี่ รายละเอียดของพระนะครับการปราณีตในการจัดสร้างเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับเนี่ย แท้อยู่ล็อกมาพร้อมใบฝอยใบฝอยอาจจะปลอมหรือยังไง <laughs> เนี่ยการกดยันอะไรอย่างเงี้ยคมชัดลึกอยู่นะ ยันอะไรก็คมชัดลึกอยู่ นะครับพุทธมณฑล7นะฮะรุ่น7เดิมๆเลยเนี่ย เป็นพระแบบเดิมๆเลย นะครับทางสายพระธรรมกายเนี่ยหรือสายวัดปากน้ำเนี่ยเขาก็มีวิชาของเขานะเขาบอก ก็มีพุทธคมเหมือนกันก็มีวิชาเหมือนกันนะครับแล้วก็วัตถุมงคลก็มีประสบการณ์อยู่หลากหลายรุ่นเหมือนกันนะครับคนก็นิยมเหมือนกันนะครับสำหรับสายวัดปากน้ำเนาะ นะครับนี่สวยอยู่นะครับใครที่ชื่นชอบเนาะ นะครับก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมแต่ว่าเป็นพระดีมวลสารดีมีเขาเรียกมีการผสมมวลสารตั้งแต่ รุ่น1รุ่น1 2 3 4 5 6นะผสมไปแล้วก็ เรียกอะไร องค์ก็ไม่ใหญ่องค์กระทัดรัดด้วยนะครับองค์กระทัดรัดแขวนไม่ได้ใหญ่เกินไปนะครับอันนี้รุ่น4รุ่น4แต่เป็นรุ่น4ปลอมนะขนาดรุ่น4ยังมีปลอมเลย <laughs> รุ่น4เขาบอกราคาประมาณ 2-3 พันนะฮะยังมีปลอมเลยเห็นไหมฮะ นี่เก๊นะเนี่ยถ้าแท้มันจะเป็นคมชัดลึก องค์พระเก๊กับพระ แท้เนี่ยเห็นไหมฮะ รายละเอียดจะต่างกันอยู่เนาะในเรื่องของเนื้อหามวลสารพิมพ์ทรง นะครับผมเอา นะครับสำหรับรายการไลฟ์สาระชมพระเก่าพระใหม่สลับกันไปสำหรับวันนี้ก็ชมพระเขาเรียกว่าเป็นพระ ก็ถือว่าไม่เก่านะก็ถือว่าไม่ใหม่นะไม่ใหม่ซะทีเดียวนะเพราะว่าจัดสร้างปี35เนี่ย นะครับ3 กุมภาพันธ์ปี35ถือว่าไม่ได้ใหม่เลยทีเดียวก็เป็นยุคแบบ เขาเรียกว่าถ้าเป็นยุคพระก็เรียกยุคใหม่นั่นแหละแต่ว่าก็ไม่ได้ใหม่มากนะครับ เป็นยุคแบบ กลางเก่ากลางใหม่เนาะ ไม่ เป็นกลาง ยุคกลางมาถึงยุคใหม่ก็แล้วกันว่ากันอย่างนี้เนาะก็แล้วกันเนาะ นะครับ โอเค นะครับ ก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ถ้าชอบนะครับ แต่ถ้าไม่ชอบก็ไปที่อยากฟังเรื่องเล่าแบบอย่างอื่นก็ไปที่นิทานฝันวานบันดาลโชคก็แล้วกันไปเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับกด sub กดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับเอาโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรมาก คงไม่ได้มีตำหนิอะไรให้ดูเนาะไม่รู้ว่ามีกี่บล็อกกี่พิมพ์ เนาะนะครับผมก็ไม่ได้เจาะลึกเพราะว่าเนื่องด้วยเป็นพระย่อยไงนะครับเนื่องด้วยเป็นพระย่อยก็คงจะไม่ได้มีตำหนิอะไรเนี่ยเป็นพระเดิมๆมาพร้อมแบบ ใบอย่างนี้เลยใบฝอยเลยใบกำกับจากวัดเลย นะฮะโอเคนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ